สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่นะครับช่องรถไถมือสองร้อยเอ็ดนะครับ ซึ่งวันนี้ครับร้านโชคธนันชัยแท็กเตอร์นะฮะบ้านละยุงตำบลโคกล่ามอำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ โดยมีผมช่างวัดเป็นผู้จัดการและก็ผู้บริหารงานนะครับวันนี้ก็มีนะฮะรถ L5018 มารีวิวให้กับลูกค้านะครับ แล้วก็ FC ได้ชมกัน 1 คัน ซึ่งคลิปนี้ก็เป็นคลิปของวันศุกร์ที่ 20 นะครับ เดือนมิถุนายน 2568 นะฮะ ก่อนที่เราจะไปชมรายละเอียดต่างๆ เกี่ยวกับตัวรถนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในช่อง YouTube ช่างวัชจัดให้รถไถมือ 2 ของดีเมืองร้อยเอ็ดครับตัวนี้นะครับเป็นรถ L5018 เป็นคูโบต้า 50 แรงนะฮะ เครื่องยนต์ 4 สูบนะครับ Direct Injection ระบบเกียร์ก็เป็น Synchro Shuttle 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอยหลังครับ เป็นรถจดทะเบียนปี 2561 นะครับ เลขชั่วโมงการทำงานก็อยู่ที่เดี๋ยวนะฮะ 1,248 ชั่วโมงนะฮะ ตัวนี้เป็นชั่วโมงจริงนะฮะ รถปรับสภาพเรียบร้อยนะฮะ ปรับสภาพนี้หมายถึงว่าเราเปลี่ยนถ่ายของเหลวรอบคันนะฮะ แล้วก็เช็คระบบต่างๆ ให้พร้อมใช้งาน สีสันเดิมๆนะครับ ท่านที่ชอบรถเดิมนะฮะ ที่ชอบรถเดิมโดยที่ไม่ต้องเก็บสีไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นนะครับ ตัวนี้เป็นสีเดิมโรงงานนะฮะ แล้วก็แม้จุด mark จุดต่างๆ ยังอยู่ครบนะครับ มาพร้อมกับอุปกรณ์นะฮะ2ชิ้นเป็นผานหน้าและก็ผานหลัง ผานหลังเป็นผานตรงรุ่นครับ 246F Heavy Plus 246F Heavy Plus อันนี้คือผานหลังใบ 24 จัด 6 นะฮะ อันนี้ก็คือความหมายของว่า 246F นะฮะ ต่อมาครับยางหลังนะยางหลังก็อยู่ที่ประมาณ 85% ขึ้น 85% ขึ้นนะครับ ในช่วงของบังโคลนด้านท้ายนะเป็นสีเดิมนะครับ สีเดิมเลยกระทะล้อนะฮะก็กระทะสีเดิมทั้งหมดเหมือนกันยาง 80% กระทะสีล้อนะฮะ แล้วก็แผ่นพื้นเหยียบนะฮะตัวนี้นะตัวนี้ยังเดิมๆอยู่นะครับ แผ่นพื้นไม่ผุนะครับ เบาะนะครับยังคงเป็นเบาะเดิมนะก็มีโลโก้คูโบต้านะครับ หลังคาครับ หลังคาลูกค้าที่จะเปลี่ยนมานะ ตัวนี้ถ้าเกิดว่าเป็นของติดรถมาก็จะเป็นมีโลโก้คำว่า L470 5018 นะครับ ชัดเจน ตัวนี้ลูกค้าเปลี่ยนมาเรียบร้อยแล้วสติกเกอร์นะครับคำเตือนต่างๆ ยังอยู่ครบนะครับ สยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นนะครับตัวนี้ยังอยู่ครบเลยนะฮะแล้วก็สติกเกอร์นะครับ สีสันสวยงามนะครับ 85% ขึ้นนะฮะสำหรับคันนี้นะครับ พวกคลัตช์พวกอะไรนะฮะยังอยู่ครบนะครับ ยังไม่เคยตัดนะแบบนี้เลยนะครับ สีสันยังเดิมๆอยู่นะครับ ยางหน้าเอาไปประมาณสัก 75% นะครับยังไม่ถึง 80 นะ 75% ขึ้น สีกระทะล้อยังเป็นสีเดิมครับ แล้วก็คานหน้าคานใบมีดนะครับก็เป็นคานเดิม นะเพราะว่าคันนี้ผมขออนุญาตไม่เก็บสี ก็มีลูกค้าหลายคนหลายท่านนะครับที่อยากเห็นว่าเอาอยากได้รถที่เดิมๆช่างวัดมีไหมนะครับผมจัดให้ครับผมลูกค้าขอมาผมไม่เคยขัดนะฮะจัดให้ตลอดนะกระจังหน้ามีนะครับ กระจังหน้าสีดำตัวนี้ก็โอเคมีนะครับ ในส่วนของด้านอ้าวลืมฮะยุงต้องดูผ่านหน้าก่อนนะครับผ่านหน้าดูสีส้มด้านล่างนะครับ แล้วก็ใบมีดด้านล่างนะตัวนี้ นะบ่งบอกถึงความเดิมของตัวรถนะฮะสีแป๊บครับ สีแป๊บเป็นไหมครับสีใสๆเลย สีใสแบบนี้เลยนะครับ ก็ด้านนี้เป็นไงนะครับด้านนี้ตัวตนของตัวรถเนี่ยสวยนะครับ ยางนะครับยางก็อยู่ที่ประมาณ 75% นะ สำหรับยางหน้าส่วนยางหลังครับไปที่ 85% ขึ้นนะตัวนี้ ชั่วโมงการทำงานเท่าไหร่ช่างวัดผมให้ดูหรือยังเมื่อกี้ 1,248.3 ชั่วโมงนะเอาไปใช้งานกันยาวๆนะครับ เอาไปใช้งานกันยาวๆเลยสำหรับคันนี้นะครับ ก็ผมตั้งราคานะครับอยู่ที่ 435,000 บาทครับเป็นอุปกรณ์2ชิ้นนะก็ได้ผาน6 246F Heavy Plus แล้วก็ ผานหน้านะครับตัวรถนะครับก็ 435,000 บาทครับท่านใดสนใจนะฮะสนใจ L5018 คันนี้นะครับเป็นรถจดทะเบียนปี 2561 นะครับ ตัวนี้ สำหรับท่านที่ ต้องการนะครับก็ 062 ครับ 461 7623 แล้วก็เบอร์ 082 นะฮะ 129 5132 2เบอร์นี้ท่านสามารถเพิ่มไลน์ได้นะครับท่านสามารถเพิ่มไลน์แล้วก็ดูรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับตัวรถได้นะครับ 400,000 นะฮะ 35,000 บาทกับ L5018 นะครับให้ไวนะครับท่านที่กำลังมองหารถมือ2นะเกรด A คัดสภาพนะครับคันนี้ผมแนะนำเลยนะฮะก็ประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจนะก็โทรหาผมนะตามเบอร์โทรที่ผมขึ้นไว้ที่ปกคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะผมก็ขออนุญาตต้องลาทุกท่านเพียงเท่านี้ก่อนนะครับโชคดีมีความสุขทุกท่านครับสวัสดีครับ